ดูเรื่องบนท้องถนนกันหน่อยนะฮะเหตุการณ์ในครั้งนี้ผู้เสียหายเขาร้องเรียนเข้ามาเขาบอกว่ามีเก๋งคันหนึ่งมาปาดหน้าบนทางด่วนครับปาดหน้าไม่พอแตะเบรกตั้งใจอยากจะให้เขาพุ่งชนลองไปดูภาพครับ
ค่ะ
เนี่ยครับจู่ๆก็ขับช้าลงช้าลงแตะเบรกด้วย
ค่ะ
ทั้งๆที่ด้านหน้าเนี่ยก็ไม่มีรถนะครับเหมือนตั้งใจให้ฝั่งของเจ้าของภาพขับพุ่งชนท้ายเหตุการณ์เกิดขึ้นบนทางด่วนนะครับ
อืม
ภาพนี้ร้องเรียนไปทางเพจดังของอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part หกนะครับภาพจากกล้องหน้ารถเห็นชัดเจนว่ารถเนี่ยขับอยู่เลนขวาบนทางด่วนนะครับแล้วจู่ๆเนี่ยฝั่งของเก๋งก็มีการเบรกกระทันหันเธอบอกเธอโชคดีมากที่เบรกทันจึงไม่กลายเป็นอุบัติเหตุหลังจากนั้นครับเขาก็แยกไปเปลี่ยนเข้าเส้นทึบ ฝั่งซ้ายสุดแล้วก็มุ่งหน้าลงทางด่วนแถวแถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาครับแจ้งความไว้ที่สน.ทางด่วนสองแต่ว่าคดีไม่มีความคืบหน้านะครับ
ค่ะ ทีนี้ผู้สื่อข่าวสำนักข่าววันนิวส์ของเรายกหูหาเจ้าของคลิปเลย ซึ่งเป็นผู้ร้องเรียนเลยนะคะ ก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเธอกับสามีขับรถไปทำธุระ ใช้ทางด่วนแล้วก็จ่ายแบบ Easy Pass จากนั้นก็เปิดไฟเลี้ยวเพื่อขอเปลี่ยนไปอยู่ในเลนขวาสุด จู่ๆอ้าวจังหวะจะเปลี่ยนเลนเนี่ยมีเสียงบีบแตรดังขึ้นจากทางด้านหลัง ก่อนที่คู่กรณีจะขับรถเก๋ง Mazda สาม แซงซ้ายขึ้นมา แล้วก็ปาดเข้าเลนขวาสุดแบบกระชั้นชิดเลยนะคะ คือเรียกว่าเกือบจะเกิดอุบัติเหตุเลยค่ะอ้าวทีนี้ผู้เสียหายบอกไม่คิดเลยนะ ว่าขับอีกสักระยะอ้าวจู่ๆคู่กรณีที่ขับอยู่ด้านหน้าเนี่ยจะเบรกอย่างกระทันหันนะคะ ทั้งๆที่ตัวเขาเองอ่ะไม่มีอะไรขวางด้านหน้าเลย
ครับ
เบรกทำไมทำให้ผู้เสียหายเชื่อว่าเจ้าตัวจงใจจะเบรกให้รถของเธอชนท้าย ยังโชคดีว่าสามีของเธอน่ะเบรกทันนะคะ
ใช่ครับหลังจากนั้นก็ไปแจ้งความแต่ว่าตำรวจบอกว่าเคสนี้เนี่ยมันยังไม่เกิดความเสียหายคือเบื้องต้นถ้าดูจากคลิปภาพคู่กรณีอาจจะโดนลงโทษแค่ค่าปรับเท่านั้นกรณีขับรถเปลี่ยนเลนบนเส้นทึบแต่อยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับจะได้ไม่ไปก่อเหตุกับคนอื่นอีกครับ
ค่ะ ค่ะ
คือหน้าดีแบบเนี้ยค่อนข้างเยอะนะคุณพีท
ครับ
อืมคือเจ้าหน้าที่เขาก็คุยกับพี่ว่าเวลาเขาทำเรื่องไปแล้วสุดท้ายก็โดนเรียกมาแล้วก็เสียค่าปรับไปแต่เราอะถ้าเกิดไม่เรียกเขามาเขาก็จะไม่รู้แล้วเขาก็อาจจะไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีกอันนี้เราแค่โชคดีว่าเราเราเบรกทันแล้วเราก็ไม่ได้ไปมีตามมีเรื่องกับเขา
อา อืม
อืมแต่เอาจริงๆยังไม่รู้สาเหตุเลยนะเกิดจากอะไรเพื่อความเป็นธรรมถ้าอีกฝั่งหนึ่งอยากชี้แจงเรียนเชิญเลยนะครับ
อืม นั่นน่ะสิ ค่ะ แต่ว่ายังไงใจเย็นๆกันดีกว่า มีน้ำใจกันบนท้องถนนจะได้ไม่เสี่ยงเกิดเรื่องนะคะ
อืม ครับ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้